สายลุยแต่เราจะไม่คุยให้เสียเวลาค่ะ เพราะวันนี้น้องแป้งจะ REVO 4 Wheel แต่งหล่อรอบคันกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ TOYOTA REVO Single Cab 2.8 NT คันนี้ได้เป็นปี 2023 ค่ะ เลขไมล์30,000 เดี๋ยวมีอะไรกันบ้าง ตามน้องแป้งไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องแป้งฝ่ายขายเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องแป้งก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าคันนี้เลยค่ะพี่ๆคันนี้เป็น TOYOTA REVO นะคะ เป็นตัว Single Cab เนาะ 2.8 NT นะคะน้องเป็น 4 Wheel พี่ๆจ๋าคันนี้ได้เป็นปี 2023 ค่ะ เลขไมล์30,000 กว่านะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็จะพาพี่ๆทุกท่านเนาะมาชมรายละเอียดของตัวรถกันค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหมูป่าค่ะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะคะ สีดำด้านเนาะตัดด้วยโลโก้โครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะพี่ๆค่ะจะได้เป็นสีเทาดำค่ะ ถัดมานะคะสำหรับไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ และในส่วนของตัวด้านข้างนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ทางร้านเนี่ยเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้นะคะ เราใส่เป็นล้อแม็กลาย HAMMER จ้ะพี่ๆนี่เลย หล่อมากนี่แต่งใหม่ให้ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นแม็กเป็นยางนะคะซุ้มล้อบันไดข้างนะคะ แล้วก็กันชนด้านหลังนะคะ ทางร้านเราแต่งให้ทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของยางเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นยางออฟโรดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าได้เป็นยางปี 2025 นะคะ ขอบ 16จ้ะพี่ๆนี่ใหญ่มากใหญ่เบิ่มๆนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อตัวนี้นะคะ เราก็ใส่ให้เช่นกันนะคะพี่ๆค่ะถัดมาพี่ๆจ๋าในส่วนของไฟเลี้ยวคันนี้ได้เป็นไฟเลี้ยวทับทิมนะคะเขาก็มาพร้อมกับนี่เลย Hilux 2.8 นะคะคันนี้ก็เครื่อง 2008 นั่นเองคิ้วกันสาดมีมาให้จ้ะพี่ๆแล้วก็ในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ เราก็สั่งใหม่นะคะ มาใส่มาให้ลูกค้าด้วยเช่นกันเนาะนี่ยังไม่ได้แกะถุงเลยค่ะแต่เราแป้งเปิดให้พี่ๆนะคะ ชมในส่วนของภายในกันก่อนเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้ตกแต่งด้วยโทนสีดำค่ะพี่ๆค่ะแผงประตูคอนโซลรถนะคะ หรือว่าตัวเบาะจะได้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเริ่มจากแผงประตูก่อนละกันค่ะพี่ๆสำหรับแผงประตูนะคะเขาก็มีช่องใส่เอกสารนะคะ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำนะคะลำโพงดอกใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวหัวน็อตค่ะ ก็สีเดียวกับตัวรถค่ะพี่ๆค่ะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยงัดแงะนะคะ สภาพสวยทุกจุดเลยเนาะเพราะน้องอ่ะเป็นปี 2023 ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย ถัดมาในส่วนของตัวแมทอาร์ค่ะพี่ๆแมทอาร์ก็รูกลมเรียงตัวสวยงาม นะคะ ถัดมาพี่ๆจ๋าในส่วนของตัวคอนโซลหน้ารถนะคะนี่เขามีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ มีทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารค่ะ แล้วก็มือจับเนี่ยจะมีให้ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับด้วยจ้ะพี่ๆสวยทุกจุดนะคะ นี่ช่องใส่ของมีให้2ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ด้านล่างใส่เป็นคู่มือใส่เอกสารต่างๆนะคะ ด้านบนก็สามารถใส่ของได้นะคะ เล็กๆน้อยๆจ้ะพี่ๆจ๋า ถัดมาเดี๋ยวเราไปให้ดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับ ในส่วนของ แม็กไลเนอร์นะคะ ทางนี้เราก็ใส่ให้เช่นกันเนาะแล้วก็ให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะคะ ที่รูกลมเรียงตัวสวยงามนะคะ มีตะขอมาให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆคนใดเนาะที่บรรทุกนะคะ ที่ใช้บรรทุกแล้วต้องการนะคะ นี่เรามีมาให้ครบทั้งหมดแล้วนะคะคันนี้ก็ได้เป็น D4D Diff Lock นะจ๊ะพี่ๆกันชนด้านหลังใส่มาให้ด้วยนะจ๊ะนี่มีไฟมาให้ด้วยนะ นี่เลยไฟทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะพี่ๆขาฝากระโปรงด้านหลังนะคะ นี่มีเป็นตัว diff lock นะคะ นั่นเองนะ เมื่อกี้ที่เราแป้งแจ้งไฟเนาะก็มี diff lock ด้านหลังมาให้นะคะ อันนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยนะคะพี่ๆนี่แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ ตัวซีลต่างๆนะคะ ไฟดวงที่ 3 ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะ ติดแน่นอนค่ะพี่ๆเพราะของเราเนี่ยมีศูนย์บริการเป็นของตัวเองเนาะศูนย์บริการของเราก็มีตั้งแต่ขึ้นลิฟต์นะคะตรวจเช็คช่วงล่างของตัวรถค่ะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เปลี่ยนยางนะคะ ติดฟิล์มหรือว่าทำสปานะคะพี่ๆขาบอกเลยครบจบในที่เดียวแน่นอนเดี๋ยวน้องแป้งพาไปชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในกันต่อเลยค่ะ เสรีไทยรถสวยของเรานะคะ มีอยู่ 3 สาขาด้วยกันค่ะพี่ๆมีที่กรุงเทพนะคะมีนบุรีหนองจอกแล้วก็ที่สุราษฎร์ด้วยนะคะ ก็คือสาขาน้องแป้งยืนอยู่สาขาทางไปสนามบินนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ในเมืองค่ะพี่ๆค่ะอยู่สี่แยกไฟแดงตาปานเนาะพี่ๆสะดวกพื้นที่ไหนก็สามารถแวะเข้ามาชมรถกันก่อนได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแป้งขึ้นไปด้านบนดีกว่าอ่ะแล้วก็ให้พี่ๆนะคะ ดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันก่อนเลย จะบอกว่าไม่น้อยมากนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 37,206 กิโลเมตรค่ะ ไมล์แท้เดิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ชมกัน คันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นพวงมาลัย power แบบ 3 ก้านนะคะ เป็น SRS นะคะแอร์แบ็กคู่หน้าเนาะมาพร้อมกับโลโก้ Toyota Chromium แบบนี้เลยจ้ะพี่ๆ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะคันนี้ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ สามารถสัมผัสได้จริงนะคะ แล้วก็มีช่องชาร์จ USB ให้ด้วยนะคะ ที่ตัวหน้าจอนะ ระบบ Air Manual จ้ะพี่ๆจ๋ามาพร้อมกับ Power Outlet นะคะ ช่องใส่ของมีมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวระบบเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual 6 speed ค่ะพี่ๆเบรกมือแบบก้านนะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยตำหนิใดๆเลยเนาะในส่วนของเพดานนะคะพี่ๆค่ะก็ได้เป็นสีเบจนะคะ ไม่มีรอยเจิมใดๆ สภาพสวยทุกจุดนะคะ ระบบไฟภายในเป็น warm light ค่ะ มีช่องใส่แว่นตามาให้ด้วยนะคะ ที่บังแดดมีให้2ฝั่งด้วยกันค่ะพี่ๆนี่อ่ะเดี๋ยวน้องแป้งนะคะ ขออนุญาตลงก่อนนะ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ยังไม่หมดนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างฝั่งคนขับกันก่อนนะคะ เพื่อความสบายใจของพี่ๆทุกท่านนะคะ ให้ดูที่ขอบประตูกันก่อนนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของขอบประตูเนี่ยให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คเนาะหรือว่าตัวซีลต่างๆ ขอบยางนะคะ อันนี้ปี 2023 มันก็ถูกต้องอยู่แล้วแหละนะคะ ว่าใหม่มาก แต่บางท่านนะคะ ใช้รถแบบไม่ได้ดูแลรักษา มันก็จะแบบมีเยินๆบ้างนะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างของตัวรถนะคะพี่ๆค่ะของเราเนี่ย มี มีการตรวจเช็คโครงสร้างแล้วก็อะไหล่รถนะคะ จากบริษัทชิเชอร์ 274 จุดด้วยกันค่ะ เป็นการตรวจเช็คมาตรฐานระดับสากลนะคะ มีใบ cer รองรับให้พร้อม เพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้เลยนะคะ ทางบริษัทก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยค่ะ รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและไมล์แท้เดิมแน่นอน 100%นะคะ เดี๋ยวน้องแป้งพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะพี่ๆสำหรับพี่ๆคนใดอยู่ต่างจังหวัดถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะ เพราะของเราเนี่ยขายออนไลน์ทั่วประเทศเลย ไม่ว่าพี่อยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถได้นะคะ มาจ้ะ เปิดฝากระโปรงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งให้ชมในส่วนของหัวน็อตกันก่อนค่ะพี่ๆหัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยงัดแงะนะคะ ตัวซีลเม็ดอาร์คนะคะพี่ๆค่ะสภาพยังคงสวยเดิมสติกเกอร์มีมาให้นะคะ แผ่นกันความร้อนพี่ๆจ๋าและในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยได้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะคะนี่มีรอยปั๊มของ Toyota มาให้ด้วยนะคะ และในส่วนของหัวน็อตที่แก้มด้านซ้ายนะคะพี่ๆค่ะนี่ ไล่มาที่คานนะคะนี่ ไล่มาที่คานนะ ให้ดูแต่ละจุดนะคะ ให้ดูทุกจุดเลยพี่ๆและในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ก็ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเนาะของเราเนี่ยมีพี่ๆช่างนะคะ คอยตรวจเช็คให้อีก 30 กว่าจุดด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเป็นไทยของเหลวต่างๆนะคะ หรือว่าเคลือบกันสนิมเนาะในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยพี่ๆช่างเขาก็คอยดูแลให้นะคะพี่ๆคันนี้สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากนะคะเม็ดอาร์คนะคะ ตัวซีลนะคะ หรือว่าสติกเกอร์นะคะ หรือว่าในส่วนของภายในห้องเครื่องเนี่ยพี่ๆสามารถพาช่างเข้ามาตรวจเช็คได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆค่ะนี่ขนาดน้องแป้งมองด้วยตานั้นทุกอย่างคือแบบใหม่มากใหม่กริบเลยนะคะเดี๋ยวน้องแป้งพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปชมในส่วนของแผ่นเพลทกันต่อเลยค่ะพี่ๆคันนี้เนาะเป็นปี 2023 เนาะแผ่นเพลทจะอยู่ทางด้านนี้นะคะนี่เดี๋ยวพี่ๆถามว่าแผ่นเพลทหายไปไหนอยู่นี่จ้ายังอยู่ดีนะคะพี่ค่ะยังอยู่ที่เดิมนะคะ ในส่วนของตัวแผ่นเพจพี่ๆก็สามารถตรวจเช็คได้นะคะ ตัวเลขโมเดลรถเนาะของเราไม่ใช่รถยนต์แมวแต่อย่างใดนะคะรถสวยทุกจุดพี่ๆจ๋าสามารถพาช่างเข้ามาดูรถได้นะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจ TOYOTA REVO Single Cab นะคะ 2.8 Entry คันนี้นะคะ เป็นปี 2023 ค่ะ เลขไมล์ 30,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 629,000 นะคะ ถ้าถามว่าซื้อรถกับน้องแป้งเนี่ยได้อะไรบ้าง น้องแป้งให้สิทธิพิเศษมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับรถฟรี 90 วันนะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทนะคะ มีในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีขัดเคลือบสีใหม่ฟรีให้ทั้งคันค่ะ มีบริการฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะน้ำมันหมดลืมกุญแจไว้ในรถนะคะยางอะไหล่มีปัญหาแบตเตอรี่เสื่อม พี่ๆสามารถเรียกรถยกรถสไลด์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจน้องนะคะ ก็สามารถติดต่อหาน้องแป้งได้เลยค่ะ 0855766250 ค่ะ 0855766250 นะคะสำหรับวันนี้น้องแป้งขอตัวลาไปก่อนค่ะผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ